ถ้าคุณไปแนะนำพ่อแม่เขาแบบนี้คือชิปเลยค่ะ ชิปเลย เขายังกล้าออกมาไลฟ์อยู่เหรอ เห็นหน้าแม่แล้วเมื่อกี้นี้อีซอเอาลง ใกล้แล้วล่ะใกล้วาระละ หน้าตาไม่น่ารอดแล้วเนี่ย โอ้โห ตายตายตาย อ้างลูกอ้างเจ้าหน้าที่คุกคาม ลูกอ้าง โอ้ โดนคุกคามให้ตอบคำว่าวิปัสสนากรรมฐานเหรอ พอลูกตอบไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่คุกคามเหรอ เจ้าหน้าที่คุกคามเพราะลูกตอบคำถามพม.ไม่ได้ไง วิปัสสนากรรมฐานเป็นเหตุสังเกตได้เลยค่ะ <laughs> กูว่าถ้าศาลรับก็คงไม่ปกติแล้ว ถ้าตำรวจส่งเรื่องถึงอัยการได้นี่ก็ไม่ปกตินะ เขารับค่ะเขารับแจ้งแหละแต่จะเป็นคดีไหมอีกเรื่องนึง ถ้าแน่จริงให้ทนายยื่นฟ้องโดยตรงเลยสิคะคุณแม่ ฟ้องตรงไงฟ้องตรง ใช่ไหม ไม่ฟ้องตรงล่ะคะ ทนายฟ้องตรงที่ศาลเลยอย่าไปแจ้งตำรวจฟ้อง ฟ้องตรงเหมือนต้นอ้อไงรวบเลยรวบเจ้าหน้าที่เลย กล้าเปล่า ไม่แน่จริงนี่หว่า ไปฟ้องเอาพื้นที่สื่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ทนายยื่นฟ้องต่อศาลเลยคะ จะได้เร็ว พวกมึงอาจจะได้จบเร็ว เกินเยียวยาค่ะคุณพี่จริงๆค่ะ เกินเยียวยามากๆสุดๆ ให้เขาฟ้อง ไม่ใส่ที่คาดผมหรอก ไม่เอา พอแล้ว ก็ต้นเหตุก็คือพ่อแม่ไงอ้อไม่ได้บอกว่าเป็นที่เด็กเลยนะ เราไม่ได้ออกมาทะเลาะกับเด็กนะคะ อ้อก็ย้ำอยู่เสมอ ถ้าใครมองว่าเราทะเลาะกับเด็กไม่ใช่นะอันนั้นคุณไม่ได้ดูข่าวแต่แรก ผู้เสียหายจะมี1คนหรือ2คนก็คือผู้เสียหายค่ะ ใครที่เคยนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้แล้วคิดได้นะคะ เราพร้อมที่จะให้คุณนะคะ เป็นพยานทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะคะ แอดมินเก่าๆนะคะที่ออกไปแล้วเนี่ยมีคนเข้ามารายงานตัวกับอ้อแล้วหลายคนนะคะเขาไม่อยากถูกเป็นผู้ต้องหา นะคะเขาเป็นพยานให้
แคป
ไม่มีใครทำเด็กหรอกค่ะ เราไม่ได้ทะเลาะกับเด็กนะทุกวันนี้ ทะเลาะกับแม่เด็กค่ะ เด็กน่าเป็นห่วงสุดๆแล้ว เงินเยอะไหมก็เยอะสิคะไม่งั้นจะซื้อที่ได้ 6-7 ล้านหรอ ที่ราคาที่ดินเนี่ยเอาเพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่แม่เคยลงขายในกลุ่มสุราษฎร์เมื่อปี 2017 ขายไม่ออก ขายไม่ออก เนี่ย เดี๋ยวให้ดูอะไร ที่ดินตรงนี้แม่เคยลงขายสมัย ปี 2017 ขายไม่ออก ริมน้ำใช่ไหม ที่เขาทำเสาเอกตัวเนี้ยที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมนี่ริมน้ำใช่ไหม เนี่ยเขาโพสต์ขายใน ซื้อขายที่ดินสุราษฎร์ธานี มีแอปฟ้าแม่เขาไปโพสต์นะไปแปะนะนี่ ขายที่ดินหน้าดินหน้าดินหน้าติดถนนหลังติดน้ำมีเพียง4แปลงเท่านั้น4แปลงตั้งแต่ 2017-18 ยันมา 2023 ขายไม่ออกยันมาขายตอนลูกเป็นเทพ ขายออกแล้ว มันขายไม่ออกไง เลยเอามาทำสถานปฏิบัติธรรมไง ป้าสู มีอีกมีอีกมีอีก รูปเดียวกันเลย กับที่มีคนลงขายแบบ โอ้โหเขาทำเป็นผังมาให้ฉันน่ะ เป๊ะ รูปเดียวกันเป๊ะนะคะ แอดมินทุกคนที่เข้าไปเนี่ย นะ ก็จะมีแอดมินหนึ่งคนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นนักเทรดทองเทรดหุ้น ที่สนิทกับแม่มาก นะคะ ไปเป็นแอดมินใครที่เป็นแอดมินเนี่ยนะคะเขาก็จะชักชวนมาแหละคนนี้มีบุญสัมพันธ์กับลูกเนี่ยชาติที่แล้วเป็นน้องของน้องเนี่ยเป็นน้องของอาจารย์น้องเนี่ย พอดีสักหน่อยปุ๊บมาเป็นลูกแล้วถ้าใครได้เป็นลูกนี่จะติดแม่เลยนะจะติดกับแม่เลยก็คือจะรู้เลยคือจะทำงานกับแม่แบบติดมือซ้ายมือขวาแบบแตกสาขาออกไป ลูกองค์พ่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีน้องด้วยประมาณ50ชีวิต พอเปลี่ยนสถานะจากน้องเป็นลูก เจ้าชายลูกเจ้าชายสิทธัตถะแต่ไม่ใช่พระราหุล แต่มีน้อง50ชีวิต เอ็นดูใครหน่อยเอามาเป็นลูก โอ้โห ดูสิมีหลายคนในบันนี้ลูกหลายปะนี่บันนี้ เยอะจัด นะคะ แอดมินเหล่านั้นก็จะได้เป็นลูกของ อาจารย์น้องชาติที่แล้ว แล้วก็อยากมีเมียหลายนะบันนี้ มโนไง แล้วยังไงต่อคราวนี้ คนเหล่านี้นะคะก็จะ ให้ ร่วมลงทุนเทรดหุ้นเทรดทองเป็นทอง แอดมินเกือบทุกคนค่ะ ที่ต้อง เข้าเทรดทอง เพราะมันจะมีแอดมินคนหนึ่งเนี่ย ที่เข้ามาตีสนิทกับแม่เนี่ยแหละชาติที่แล้วเป็นหาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ นะ ก็จนมาเป็นแอดมินหลัก ก็ชวนกันมาเทรดทอง คุณรู้ไหมว่าการเทรดทองเนี่ย ใครที่เป็นหัวเนี่ยอย่างอ้อสมมติสมัครเทรดใช่ไหมแล้วอ้อชวนคนมาเทรดเนี่ยอ้อได้เปอร์เซ็นต์นะคะ อ้อได้เปอร์เซ็นต์นะคะ ถูกไหม มันเป็น user เราคนมาสมัครต่อเราก็ได้ตังค่ะ คนมาสมัครต่อเราก็ได้ตังค่ะ ได้ค่าหัวคิวจ้ะ อ่ะอีแอดมินคนนี้เข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บชวนแม่เล่นเอาแม่เปิดเลยแม่เปิดเท่านี้เลยแม่ เป็นระดับน้องๆโบ๊กแล้ว แม่ไม่ต้องทำอะไรเลยแม่ให้คนเข้ามาสมัครต่อแม่ เดี๋ยวผมดูแลเอง แม่ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ รับเปอร์เซ็นต์ไปรับเปอร์เซ็นต์ไปใครเข้ามาเนี่ยอ่ะ 5% นะ รับเปอร์เซ็นต์ไป อีตัวหัวเนี่ย นะมันเป็นโบ๊กใหญ่อยู่แล้วอ้อไม่รู้เขาเรียกอะไรว่าแต่มันเป็นหัวใหญ่แหละที่มันเนี่ยนะ ได้จากแม่สมมุตินะอันนี้อ้อ เป็นตุ๊กตาเพราะอ้อเคยเล่นเหมือนกัน อ้อสมัครปุ๊บ คนที่พาอ้อไปสมัครเขาก็ได้ 0.5 5 จุดอะไรก็ว่ากันไปอีคนหัวใหญ่เนี่ย อีต้นสาย เขาก็ได้ ถูกไหม เขาก็ได้ พอแอดมินเนี่ยนะพอแอดมินมาลงเล่นเนี่ย เอายูสใครล่ะต่อจากแม่ไง แม่ก็รับเละเลยคนนี้ แม่รับเละไม่พออีตัวหัวน่ะอีเป็นแอดมินหลักที่มโนว่าตัวเองเนี่ยเป็นญาติเป็นอะไรกับชาติมาเกิดกับน้องเนี่ย อีตัวนั้นได้เยอะสุด อีตัวที่หนึ่งได้เยอะแม่คือตัวที่สอง อีพวกแอดมินก็จะมาต่อจากแม่ ฮะ ชวนกันเล่นคราวนี้ พอร์ตแตกทองร่วงหมดกันเป็นหลายแสนจุกแล้วคราวเนี้ย อ่ะอีตัวที่หนึ่งเนี่ยเอาโอเคเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบนะ แต่แค่ คิดเป็นเงินไทย 3,500 ไม่กี่เหรียญนะแต่ไม่ได้คืนเป็นเงินนะคืนเป็นเหรียญอยู่ในพอร์ตเหมือนเดิมก็เอาออกมาไม่ได้ เดี๋ยวตรงนี้ทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยว ให้อาจารย์น้องเนี่ย อาจารย์เอง ให้อาจารย์น้องเป็นคนนั้นเองแล้วมันทำให้หุ้นทองนี่ขึ้นเอง บึ้ม เจ๊ง ตุย ล่วงกันเป็นระนาวไง หุ้นทองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเชื่อมจิตหรือน้องเสกนะคะอยู่กับตลาดโลกค่ะ พวกมึงอย่าปึก เขาโยนให้เด็กหมดเลย เด็กไม่รู้เรื่องอะไร มาบอกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์น้องคอยนั่งสมาธิปั่นตลาดหุ้น มึงบ้าไปแล้วคนเชื่อก็เชื่อได้เนาะ มันถึงมีคำว่าเทรดเทรดเทรดจากน้องออกมาไงคะเรื่องนี้อ้อเพิ่งทราบเมื่อวานนั่นแหละ เขาก็โดนไป 30,000 แต่เขาหยุดเท่านั้นเขาไม่เอาต่อแต่บางคนเอาต่อเพื่ออยากได้ทุนคืนแต่มันไม่ได้ไง มันมีแต่แย่แย่แย่ลงไงอ้อไม่รู้ว่าที่แอดมินยังอยู่ตรงนี้เพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า แอดมินไม่มีรายได้นะคะที่อ้อทราบมาคนที่เป็นแอดมินออกมาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้เงินจากพ่อจากแม่แต่ว่าการที่จะไปร่วมกิจกรรมเขาจะดูแลค่าที่พักอาหารการกินให้แล้วเขาก็อาจจะแบบเขาก็มีเคยพูดนะว่าเดี๋ยวได้มาเขาจะดูแลทุกคนเขาจะไปใช้หนี้ให้คนนั้นคนนี้ไม่จ้ะ ไม่มีใครหรือไปใช้ให้ใครหรือเปล่าที่สนิทไม่รู้ มันถึงมีเรื่องเทรดออกมาจากปากน้องไงคะ มีเรื่องเล่าทุกวัน